สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับ ไตรมาสแรกนะครับคำว่าไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หมายถึงเดือนมกรากุมภามีนานะครับสามเดือนนะ ไตรมาสแปลว่าสามนะครับสาม สาม สามไปเรื่อยจนกว่าจะสิบสองใช่ไหมครับก็จะสาม สี่ สิบสองอะไรประมาณนี้ดังนั้นจึงมีสี่ไตรมาสอันนี้เป็นไตรมาสแรกนะครับเริ่มต้นกันที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงครับน้อยมากๆเลยแต่มีการโคจรย้ายราศีสองครั้งก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับโอเคก่อนอื่นเรามาดูที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยขณะนี้เดินหน้าแล้วอยู่ในราศี พันธุนะครับราศีมีนซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรนะครับก็จะทำให้ตัวคุณนั้นมีความเข้มแข็งมีความ เป็นปึกแผ่นได้นะครับเพราะภพพันธุก็คือความมั่นคงดาวพฤหัสบดีมาจากธาตุดินทางนักษาก็มั่นคงตนุ พันธุคือความ ตัวเองเกิดความมั่นคงในตัวตนจากการเรียนรู้พฤหัสหมายถึงความเรียนรู้นะครับอันนี้จะเป็นแค่ภาพรวมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะอธิบายลึกๆด้วยองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายในคลิปในเขาเรียกว่าในรายเดือนนะครับอันนี้คือแค่ภาพรวมย่อๆจะไปแบบเร็วๆนะครับต้องขออภัยณที่นี้ด้วยใครฟังไม่ทันให้ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคตนุพันธุแปลว่าเราเข้มแข็งในตัวตนจะมีครอบครัวมีหลักทรัพย์หลักฐานนะครับบ้านช่องดีในลักษณะที่แบบว่าใครจะกู้จะยืมอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้บ้านได้ง่ายนะครับเกิดความมั่นคงยกระดับ เลเวลตัวเองขึ้นระดับหนึ่งนะครับทีนี้ เรามาดูนะครับดาวดวงแรกคือดาวศุกร์จะมีการโคจรยกย้ายราศีวันที่หนึ่งมกราคมหกหกเสิร์ชด้วยคำว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วนะครับเดินเร็วนั่นเองดาวศุกร์เนี่ยเดินมาที่หนึ่งโอดีเดย์มากนะครับมกราคมเลยดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับ เดี๋ยวเขาจะเดินอีกรอบหนึ่งเข้านี่นะอันนี้คือ ดาวศุกร์เจอกับเสาร์ในเดือนการเงินผิดหวังการเงินนะครับต้องระมัดระวังคือหมายความว่าอย่าคาดหวังวิธีการแก้คืออย่าคาดหวังถ้าคาดหวังแล้วจะผิดหวังเพราะปกติดาวเสาร์ในเรือนกระดุมพระมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่มันคือมันมันช้านิดนึงอ่ะคือคนราศีธนูจะได้เงินก้อนคือดาวเสาร์เป็นดาวช้าและแปลว่าความหนักความใหญ่ก็แปลว่าเงินนั้นจะได้เป็นเงินก้อนนะครับส่วนใหญ่นะแต่ได้ช้านะครับไม่ได้ได้เร็วนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณเก่งการคาดการวาดฝันนะครับแต่ทุกอย่างต้องโกไปตามลูกธนูอะไรประมาณนี้ครับก็จะได้ตามเป้าหมายก็คือได้เงินก้อนแต่พอดาวศุกร์โคจรเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นคู่ผิดหวังนะครับดังนั้นอย่าคาดหวังนะแล้วคุณจะสมหวังมากกว่านะครับทีนี้ดาวศุกร์มาจากสองเจ้าเรือนคือเจ้าเรือนอรินะครับอริลงเรือนกระดุมพระนี่ไงค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายคือหมายว่าได้เท่าไหร่ก็จ่ายออกเยอะครับส่วนมาอีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือลาภะก็หมายความว่าอ๋อมันมาทั้งดีและเสียหมายความว่า ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหามักจะได้ลาภตรงจุดนี้ถือว่า ดีเลยครับคนที่ทำเหมือนผมเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นนักพยากรณ์ที่ออกคำพยากรณ์ให้กับผู้อื่นก็คือพยากรณ์นั่นแหละนะครับก็หมายถึงว่าแก้ไขแนะแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นเราก็จะได้เงินในจุดนี้นะครับแต่ใครที่ทำงานประจำอันนี้เสียครับระมัดระวังไปหนึ่งเดือนนะครับอย่าคาดหวังเพิ่มก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างนะครับโอเคทีนี้ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมังกรวันที่สิบห้ามกราคมหกหกเป็นจุลจักรนะครับจุลจักรหมายถึงการวิ่งเต้นแต่ไม่ได้มากครับไม่เหนื่อยมากจนเกินไปแต่ก็มีต้องมีการวิ่งเต้นเพราะมันกุมกับดาวเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟไฟดวงเดียวก็แย่ร้อนจะแย่อยู่แล้วนะครับถ้ามากลุ่มเป็นคู่ธาตุไฟยิ่งร้อนไปใหญ่แปลว่าร้อนอกร้อนใจแต่ระวังจะมีเรื่องในเรื่องของการเงินนะครับเขามีเรื่องในที่นี้มันบอกไม่ได้แต่หมายถึงว่าอาจจะมีคนมาหยิบยืมหรืออาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องที่มันไร้สาระนะครับหรือเป็นเรื่องที่เราจะชอบกลายเป็นว่าการเงินจะฝืดเคืองลงนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนสุภะสุภะกลุ่มภะแปลว่าโอเคดาวอาทิตย์นี้มาช่วยมาจากผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมถ้าเรามีการจัดระเบียบเรื่องของการเงินเพราะดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าการจัดระเบียบถ้าจัดระเบียบแล้วอืมก็จะเกิด เขาเรียกว่า ได้ตามเป้านะครับเงินจะได้ตามเป้าหมายถึงว่าเราอาจจะต้องกินน้อยหน่อยใช้น้อยหน่อยเพื่อให้เงินตามเป้านะครับดาวศุกร์ เข้าสู่ราศีกุม รอบสองวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกหกเข้าสู่ราศีสาชะนะครับดาว ศุกร์มาจากเจ้าเรือนลาภกับเจ้าเรือนอริอริสาชะระวังแต่ว่าถ้าเราเป็นคนแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นก็จะได้ลาภประมาณนี้ครับต่อไปดาวเกตเข้าสู่ราศีตุลวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกหกดาวเกตเนี่ยอยู่ในราศีตุลใช่ไหมครับก็จะวุ่นวายเห็นไหมครับลาภลาภจะมีความวุ่นวายเล็งดาวพฤหัสบดีอ่าเขาครับเล็งดาวราหูและมฤตยูในราศีปุตตะก็หมายความว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับคิดดีๆก่อนถ้ามีความรู้ค่อยลงทุนแล้วจะได้ความมั่นคงถ้าคุณไม่คิดถ้าคุณไม่มีความรู้คุณกระโดดลงไปทำเลยปุ๊บดาวเกตจะแปรผันแปรปรวนเพราะดาวเกตหมายถึงเขาเรียกว่าอุบัติการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับรู้ไหมว่าเกตในมฤตยูเนี่ยลมละลายนะครับอืม แต่ว่ามันอยู่ในภพเรือนที่ดีก็แปลว่าโอเคก็แปลว่ามันคือถ้าทำรอบคอบจะไม่จะไม่พังเจ๊งเจ้าจบนะครับโอเคประมาณนี้ไปต่อกันเดือนกุมภาพันธ์ครับ โอเคทำสถิติได้ดีนะครับได้ห้านาทีพอดีต่อไปเดือนที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงเหมือนเดิมแต่ผิดกันตรงที่เมื่อกี้ดาวศุกร์ย้ายสองรอบอันนี้ดาวพุธย้ายสองรอบบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดวงแรกคือดาวพุธครับดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกหกคือพูดว่าพูดง่ายๆว่าเดือนนี้จะมีดาวมาชุมนุมกันในราศีการเงินนะครับราศีมังกรนะดังนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงว่าจะมีการวุ่นวายทั้งได้ทรัพย์และเสียทรัพย์แล้วก็วุ่นวายเรื่องทรัพย์ด้วยนะครับประมาณนี้แต่มันก็มีดีและเสียแล้วแต่ว่าดาวอะไรมากระทบนะครับอย่างดาวศุกร์เจอกับดาวเสาร์นี่ผิดหวังแปลว่าการเงินไม่ดีส่วน เดือนนี้นะครับดาวพุธมาเจอดีนะครับแปลว่าดาวศุกร์ขึ้นไปแล้วไงดาวพุธเข้ามาเจอกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพลหมายถึงว่า มีการวางแผนระยะยาวเกี่ยวเรื่องการเงินแล้วคุณจะดีคือพูดง่ายๆว่าแนะนำให้เป็นการลงทุนระยะยาวมันจะแก้ความเสี่ยงได้ทั้งหมดแล้วก็ดาวเสาร์จะอยู่ในเรือนกระดุมพระแปลว่าได้เงินก้อนแต่ต้องใช้ความยาวนานคือต้องกองทุนรวมเท่านั้นนะครับเป็นหุ้นไม่ได้เป็น คริปโตไม่ได้เป็น forex ไม่ได้นะครับต้องเป็นเฉพาะหุ้นกองทุนรวมเท่านั้นนะครับโอเคทีนี้ดาว พุธมาจากสองเจ้าเรือนคือเจ้าเรือนกัมมะกับเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิกระดุมพระได้เงินจากคนตรงข้ามไม่ใช่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเรานะครับแล้วก็ กัมมะก็คืองาน งานที่ได้จากเพศตรงข้ามนะครับก็จะได้เงินหมายถึงว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ขายพยายามคือใครขายของตรงกันข้ามอย่างเช่นชายขายของที่หญิงใช้หญิงใช้ ขายของที่เป็นชายใช้อันนี้จะได้อันนี้จะดีนะครับแล้วก็จะได้เงินในเดือนนี้นะครับแต่ใครที่ไม่ทำก็ถือว่า ได้บ้างนะครับแต่ไม่ได้โดดเด่นนะครับใครที่ขาย เพศตรงข้ามคือโดดเด่นนะครับประมาณนี้หรืออาจจะได้เซ็นสัญญาครับเพราะปฏิแปลว่าการ เขาเรียกว่าพันธสัญญาอืมนะครับเรื่องการงานแปลว่าจะมีหุ้นส่วนเพิ่มนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์นะครับย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกหกดาวอาทิตย์ในราศีกุมเป็นประจำไว้ว่าดาวอาทิตย์ทุกปีนะครับมีทุกปีดาวอาทิตย์เป็นประในราศีสาชะเนี่ยนะครับราศีกุมเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าโดดเด่นบางคนเนี่ยชอบ เอ่อ โชว์โชว์เงินตามฟีดของอ่า Facebook หรือไม่ก็ ไอ จี Twitter พวกนี้ครับก็จะชอบแบบอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเราบางคนบอกว่าเออมันก็มีสิทธินะฉันเออมันก็คือไดอารี่ของเราแต่เข้าใจครับแต่คุณระวังมิจฉาชีพเขาเรียกว่าคือจะมีคน add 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 มาเนี่ยครับแล้วก็กดไลค์กด เนี้ยเออทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่า มันติดตรงนั้นไป เขาอาจจะมีเขาเรียกอะไร อ่ารับลวงพรางเกิดขึ้นนะครับและเขาอาจจะมาปอกลอกเราทีหลังก็ได้หรืออาจคือเราบางคนเนี่ยไปกินร้านไหนเพื่อนผมเนี่ยเช็คอินทุกร้านเลยแล้วคิดดูเขาจะรู้ไงว่าเราไปที่ไหนบ้างไปเวลาไหนบ้างอ่ามันคือ มีนะครับมีกรณีพวกเนี้ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบคิดไม่ดีไม่ร้ายอ่ะเออไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องของการอ่ากระ กระทำชำเราหรือข่มขืนไม่ใช่แต่มันหมายถึงทรัพย์ครับอ่าจะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ซะส่วนใหญ่นะครับคือมาตีสนิทเราอะเพราะเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราหมดเลยพอพูดกันไปเออถูกคออย่างเงี้ยครับกลายไปเอาไปเอามาเราก็รู้สึกว่าแบบ Amazing มากคนนี้รู้จักเราหมดเลยอะไรแบบนี้ครับแต่เอาเป็นเหมือนใส่ใจเนาะเราก็เลยตายใจไงประมาณนี้ต้องระวังนะครับต่อไปดาวมิจฉาชีพมันมีทุกทุกวงการอ่ะเออดาวอาทิตย์เข้ามาจากเจ้าเรือนสุภะนะครับมาอยู่ในเรือนสาชาแปลว่า ตามจริงอ่ะมีผู้ช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สสังคมที่เป็นผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเราแต่มันเป็นประประแปลว่าไม่มั่นคงไม่แน่นอนเราอย่าไป ยึดติดกับตรงนั้นนะครับคือมันแปลว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะให้มากนะครับแต่เขาให้ไปตามสเต็ปหมายความว่าเราอาจจะต้องมีการ ทำงานแลกเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะดาวพุธมากุมมาจากกัมมะกับปัตตนินะครับก็คือเพศตรงข้ามผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะให้เรานะครับแต่ก็ให้เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้แปลว่าจะให้ให้ก้อนโตนะครับอืมต่อไปดาวศุกร์นะครับเข้าสู่ราศีมีน วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสิบหกเข้าสู่ราศีมีนเป็นอุดสูงสุดในดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ลัคนาด้วยนะครับถือว่าดีมากดาวพฤหัสบดีในเกณฑ์ลัคนาและกลุ่มกับดาวศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะแบบ รวยได้ง่ายมากคือถ้าใครถึงจุดอิ่มตัวที่จะรวยแล้วนะครับคุณจะรวยในเดือนนี้นะครับแต่ใครที่ไม่ได้ ถึงจุดอิ่มตัวก็หมายความว่าคุณจะได้รับเงินก้อนนะครับก้อนใหญ่เลยพอสมควรนะครับถือว่าดีมากๆเพราะดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำเป็นอุดอุดแปลว่ามากดังนั้นเนี่ย มันมามันแปลว่าการเงินและความรักแปลว่ามากๆ การเงินมากๆความรักมากๆแต่ต้องใช้จากสติต้องใช้จากปัญญาถ้าคุณไม่มีสติไม่มีปัญญาคุณไม่มีทางได้เงินก้อนเด็ดขาดโอเคไหมส่วนสุดท้ายดาวพุธนะครับย้ายรอบสองวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกสิบหกเสิร์ชเข้าไปในราศีกุมต้องระมัดระวังเรื่องของการตกหล่นสูญหายการทำอะไรแล้ว สะเพร่านะครับเพราะดาวพุธเสิร์ชหมายถึงว่าทำอะไรเร็วครับอืมไม่ คือหมายว่าเป็นคนที่รีบร้อนด่วนได้เกินไปนะครับมาจากเจ้าเรือนกัมมะกับเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิสาชะนะครับก็หมายความว่าก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับว่าจะมีการเซ็นสัญญานะครับแล้วก็กับเพศตรงข้ามเรื่องของการงานประมาณนี้ครับต่อไปในเดือนมีนาคมมีอีกเจ็ดดาวรออยู่นะครับเราไปติดตามรับฟังกันเลยครับ ขออภัยนะครับตอนนี้เสียงแห้งมากเลยนะครับอ่าค่อนข้างแบบมันคอแห้งด้วยเออประมาณนี้ ทีนี้โอเคเรามาดูเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมีการโคจรโยกย้ายราศีเจ็ดดวงแต่ตามจริงอ่ะคือย้ายเจ็ดดวงแต่มีการโคจรแปดครั้งนะครับเพราะจะมีดาวพุธย้ายราศีสองรอบอีกแล้วนะครับในเดือนนี้นะโอเคทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน ดาวเสาร์ปีที่แล้วไม่ได้ขยับกับกับเขานะครับแต่ปีนี้ได้ขยับแล้ว วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเสิร์ชเข้าไปคำว่าเสิร์ชหมายถึงว่าเดินอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีสาชะแล้วเดี๋ยวเขาจะถอยหลังกลับมานะแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าผมทำถึงแค่เดือนมีนาคมนี้นะครับโอเคทีนี้ดาวเสาร์ขึ้นไปแล้วนะครับดาวเสาร์จากเรือนกระดุมพระเข้าสู่เรือนสาชะกระดุมพระสาชะแปลว่าการเดินเข้าหาสังคมแต่คุณจะมีความทุกข์คือหมายความว่าคุณจะได้เงินจากสังคมแต่คุณจะเกิดความเครียดความกังวลความวิตกการที่จะต้องได้มาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์เนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของความเหนื่อยยากไม่ได้ได้ง่ายๆนะครับอ่าแต่มันก็ได้นะครับถ้าคุณอดทนเป็นดาวเสาร์คือสีทนได้ต้องทนให้เป็นไม่ได้อดทนเหมือนอังคารนะครับไม่ใช่หมายถึงว่าเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับแต่ทนหมายถึงว่าทนกับสภาวะอารมณ์ให้ได้อย่างเช่น ทนกับการเวลาก็คือหมายถึงว่าการรอคอยคุณต้องทนให้เป็นถ้าคุณทนได้แปลว่าดาวเสาร์ถ้าคุณไม่ทนไม่ได้แปลว่าดาวเสาร์เสื่อมนะครับการที่ขยะแขยงกับของสกปรก อันนี้คือเสาเสาเสียเสาเด่นจะต้องมีการแบบว่ากล้าที่จะจับของที่มัน ไม่ดีนะครับคือหมายถึงว่าของเน่าเหม็นของอะไรเงี้ยเราคือไม่ได้หมายว่าให้เราไปจับโดยตรงนะแต่หมายถึงว่าอย่างเช่นเราทิ้งขยะ อ่าบางคนไม่กล้าจับแบบมันมันอีเดียดอ่ะอืมมันจับไม่ได้แต่ถ้าเผื่อเราเสาเสียอ่าเสาดีเนี่ยก็คือจำเป็นต้องเก็บอ่ะมันก็ต้องเก็บอ่ะเข้าใจไหมครับอืมบางคนแบบเลี้ยงน้องหมาอย่างเงี้ยแต่พอน้องหมาอึใช่ไหมครับไม่กล้าเก็บอ่ะมันสกปรกเงี้ยครับอ่าเป็นพวกเสาเสียแต่ถ้าเสาดีจะต้องกล้าเก็บครับอืมประมาณนั้นนะอ่ะอันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูรายเดือนเดี๋ยวมันเสียเวลาหมดเวลาก่อนโอเคประมาณนี้นะครับดาวเสาร์ในเรือนสาชะก็ระมัดระวังแต่มันก็มีจุดดีที่ว่าเราเดินเข้าสังคมแล้วเกิด อ่าเงินแต่ก็แลกมากับความวิตกกังวลบ้างเล็กน้อยนะครับ คือเสาเนี่ยเสมือนเป็นเกษตรนะในราศีกุมเป็นเกษตรเก่าแต่ตัวผมไม่ใช่นะครับแต่อธิบายให้ฟังเฉยๆต่อไปดาวมฤตยูนะครับย้ายกลับมาแล้วนะครับเดือนหน้านะเข้าสู่ราศีอรินะครับในวันที่แปดมีนาคมหกหกก็ระวังไปเจ็ดปีแต่คำว่าในเรือนอริไม่ได้จะเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวมฤตยูเนี่ยมันครึ่งครึ่งบอกเลยว่าการพยากรณ์ทุกอย่างถ้าเจอมฤตยูจะครึ่งครึ่งหมดเลยมาอยู่ที่การกระทำของตัวคุณถ้าคุณมีความรู้แล้วทำมันก็จะพลิกให้ดีอย่างเช่นคุณกำลังเรียนปริญญาเอกคุณจะจบไหมอ่าถ้าคุณตั้งใจมุ่งมั่นคุณก็สำเร็จคุณก็สามารถจบได้แต่ถ้าคุณแบบว่า เออเราเก่งอยู่แล้วแล้วก็คือประมาทก็กลายเป็นว่ามันไม่จบนะครับประมาณนี้นะครับเพราะดาวมฤตยูแปลว่าการค้นคว้าการวิจัยการเอาจริงเอาจังดังนั้นเนี่ยคุณต้องรู้กับทุกสิ่งที่คุณกำลังจะทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแต่ปัญหาจะต้องเกิดแน่นอนโอเคไหมคือหมายถึงว่ามันได้ยากแต่มันได้ถ้าคุณตั้งใจนะครับและคุณเรียนรู้กับมันประมาณนี้นะครับต่อไปดาวพุธนะครับเข้าสู่ราศีมีนดวงที่สามวันที่สิบเอ็ดมีนาคมหกหกเสิร์ชเข้าไปอีกแล้วนะครับดาวพุธเสิร์ชเข้าสู่ราศีมีนนะครับอ่าก็จะเป็นประและเป็นนิดในตัวนะครับแต่มาอยู่ในเกณฑ์ลัคนาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่เป็นประเป็นนิดก็จะส่งเสริมถึงตัวคุณด้วยและมาจากเพศตรงข้ามก็คือปัตตนินั่นเอง อ่าปัตตนิตรงนี้นะครับปัตตนิพันธุแปลว่าได้รับการแต่งงานแต่มันเป็นประแปลว่าบางทีมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือค่อยๆอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งแบบว่าฉันจะขอเดือนนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องค่อยๆพูดตะล่อมตะล่อมตะล่อมไปแล้วจะสำเร็จแต่คุณพูดแบบจะต้องเอาให้ได้เดือนนี้จะต้องแต่งเดือนนี้ให้ได้มันจะผิดพลาดครับอืมประมาณนี้ทีนี้ ดาวพุธนะครับมาจากเจ้าเรือนกัมมะด้วยกัมมะคือปัจจุบันกรรมหรือการงานที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะครับก็จะสร้างความมั่นคงให้เราได้หมายความว่าอาจจะมีการเซ็นสัญญานะครับเพราะปัตตานีแปลว่าการเซ็นสัญญาเรื่องที่ดินนะครับอ่าก็ถือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะไม่ได้ในครั้งเดียวเขาจะต้องมาถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกอ่าคุณต้องทนในสิ่งนี้แต่ถ้าทนไปได้ อ่าพูดแปลว่าพูดจาด้วยก็แปลว่าพูดจาดีๆมันกูกับดาวพฤหัสบดีหมายถึงว่า คู่เชาสติปัญญาคู่เขาเรียกว่าคู่วิชาการนะครับ เจอกับดาวอาทิตย์นะครับวันที่สิบห้าเนี่ยก็จะได้คู่มิตรใหญ่อ่าดังนั้นเนี่ยก็คือรอนิดนึงวันที่สิบห้าน่าจะได้นะครับประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะต่อไปดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกุมเดินหน้าสักทีนะไอ้ดาวอังคารเนี่ยนะครับคือถอยหลังมาตั้งแต่เดือน ธันวาคมพฤศจิกายนแล้วนะครับ ราศีกุมวันที่สิบสองมีนาคมหกหกดาวอังคารเดินจากอริ มันคือคือดาวมันถอยหลังเดือนอริคือรู้เลยว่าคนธนูเนี่ยลำบาก มานานนะครับประมาณ สามสี่ เดือนนะครับแล้วก็เดินเข้าสู่เรือนปัตตนิละเล็งลัคนาอยู่ในเกณฑ์ลัคนาเหมือนเดิมนะครับ คือจำไว้นะครับถ้ามันตกเรือนอริมรณะแล้วก็วินาศเนี่ยมันจะไม่ถึงลัคนาดังนั้นเนี่ยความร้ายจะไม่มากแต่มันจะต้องเกิดเรื่องแน่นอนแต่มันจะร้ายหรือไม่ร้ายมันอยู่ที่ว่า เจอดาวอะไรกลุ่มกันอืมดาวอังคารเจอกับดาวมฤตยูเนี่ยก็ค่อนข้างดาวบับขอคูณสองอยู่ในเรือนอรินะครับดังนั้นเนี่ยค่อนข้างแรงที่ผ่านมานะครับอืมตอนนี้ย้ายหนีมาแล้วนะครับดาวมฤตยูเข้ามาปุ๊บไม่เจอละก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ ไม่ตกต่ำกว่าเดิมแล้วไม่เหนื่อยยากไม่ลำบากกว่าเดิมแล้วนะครับดาวอังคารในเรือนปัตตานีเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของความอารมณ์ใจร้อนนะครับแล้วก็หุนหันพลันแล่นด้วยมาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะปัตตานีอืมระวังปุตตะปัตตานีหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องของการได้บุตรหรือบางทีอ่ะจะได้เขาเรียกว่า แฟนเนี่ยได้แล้วได้อีกหมายความว่าจะมีมือที่สามเข้ามาง่ายๆต้องระมัดระวังนะครับแต่มันอยู่แค่เดือนครึ่งนะครับไม่นานแล้วก็มาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยเห็นไหมครับมันแปลว่าคู่ลับๆแต่มีวิธีข้อดีก็คือการจะได้คู่จากคนหมายว่าคือใครโสดจะได้คู่จากแดนไกลนะครับหน้าตาเด็กนะครับนิสัยเด็กๆอ่าประมาณนี้นะครับส่วนดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบห้ามีนาคมหกหกบอกเลยว่าช่วงนี้ปังมากนะครับเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ลัคนาด้วยนะนะครับอาทิตย์พฤหัสแปลว่าคู่มิตรอุปถัมภ์ใหญ่เรื่องของพันธุแปลว่า อย่างเช่นกู้ธนาคารก็ผ่านถ้าเผื่อจะไปขอสินเชื่อใช่ไหมครับผ่านใครจะไปขอพ่อแม่เรื่องของการที่แบบว่าเออขอขอเงิน อ่าเงินต้นใช่ไหมครับส่วนเงินดาวเราจะผ่อนเองอย่างเงี้ยครับผู้ใหญ่ก็ให้อย่างเงี้ยครับอืม แต่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่หมายความว่าไปในทางคือภาพรวมอะภาพรวมของคนธนูกับคือราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูเนี่ยมีเกณฑ์ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ช่วยเหลือ มากกว่าไม่ช่วยนะครับประมาณนี้ โอเคต่อไปเหลืออีกสามนาที อืม อืมจะยี่สิบนาทีโอเคต่อไปดาว อาทิตย์มาจากเจ้าเรือนสุภะยังไงสุภะพันธุไงอืมก็คือความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องบ้านสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์นะครับก็คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นแหละนะครับถือว่าโอเคเลยศุกร์เข้าสู่ราศีเมษวันที่สิบห้ามีนาคมหกหกเป็นประนะครับศุกร์เป็นประในเรือนปุตตะแปลว่าระวัง คือใครจะท้องในเดือนนี้หวังว่าจะท้องเดือนนี้ไม่ท้องครับอ่าแต่ใครที่อยากจะคือยังไงล่ะคือศุกร์กับราหูมันเหมือนกับเป็นหมันนะครับอ่ามันไม่สมหวังนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้นะครับศุกร์กับเสาร์ศุกร์กับราหูเนี่ยมันเป็นอ่าแต่ใครมีบุตรใครทันใครดันมีบุตรตอนเนี้ยบอกเลยว่าจะเป็นลูกที่อืม นิดนึงแต่ไม่อยากพูดอะเพราะว่าบางคนมันจะคลอดอะมันจะคลอดเดือนนี้มันมันก็บอกไม่ได้อะเนาะอืมเอาเป็นว่าระมัดระวังดีๆนะครับสำหรับคนที่จำเป็นต้องคลอดในเดือนนี้ก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งเดือนนะหมายถึงว่าก่อนสิบห้ามีนาคมเนอะนะครับก็คือกลางเดือนนั่นแหละก่อนกลางเดือนถ้าใครได้กลางเดือนแต่อย่างน้อยอาทิตย์ก็ยังช่วยอยู่ใครใครคลอดวันที่เอ่อ สิบห้ามีนาคมเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะถึงชุดดาวจะไม่ค่อยดีแต่ว่ามันก็ยังมีพฤหัสกับ อาทิตย์เนี่ยคอยช่วยในเกณฑ์ลัคนาพูดง่ายๆว่าลูกจะต้องมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแต่จะควบคุมได้จากตัวเรานะครับไปไปควบคุมลูกได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคู่มิตรกันหมายความว่าเขาก็จะฟังเราอะอืมประมาณนี้ครับคืออบรมสั่งสอนเป็นลูกที่ดีนะแต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องของปุตตะปุตตะหมายถึงความชอบความชอบของลูกของคุณน่ะมันจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นผมขอไม่พูดนะเพราะมันเซนซิทีฟนะครับประมาณนั้นทีนี้ ดาวเกตนะครับเข้าสู่ราศีเออลืมบอกไป ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนอริเห็นไหมครับอริปุตตะเห็นหรือยังอืมมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดเลยใช่ไหมเข้าใจแล้วแต่ก็มีลาภด้วยนะครับลาภมาสู่เรือนปุตตะแปลว่าคือตอนแรกเขาอาจจะเกิดปัญหาแต่สุดท้ายมันก็อาจจะ เข้าลูกเข้ารอยคือตอนแรกๆกับปุตตะแปลว่าเด็กตอนเด็กๆเขาจะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าอริปุตตะแต่พอลาภะมันจะออกฤทธิ์ข้างหลังทีหลังหมายถึงว่าเขาต้องเรียนถูกเรียนผิดไปก่อนแล้วเขาจะรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกแล้วเขาก็จะได้ลาภเข้ามาแทนที่เนาะประมาณนี้ถ้าแต่จำไปนะครับถ้าเลี้ยงลูกให้ไปในทางที่ดีได้คุณก็ได้ลาภะอืมประมาณนี้ มันมีตัวแก้อยู่ตลอดนั่นแหละครับแต่เราห้ามลูกไม่ได้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ไงอืมก็คือดวงของลูกอ่ะต่อไปเรา เกตเข้าสู่ราศีกันนะครับวุ่นวายเรื่องการงานวันที่ยี่สิบสามมีนาคมหกหกแต่เล็กๆน้อยๆครับงานเข้า สี่ อ่าคือพุธเข้าสู่ราศีเมษวันที่สามสิบมีนาคมหกหกไปชุมนุมกันเนาะก็ระวังเรื่องของ คือใครจะมาด้านของเอกสารเนี่ยดูดีๆนะครับระวังโดนหลอกหนึ่งคือโดนหลอกสองคือเป็นคดีความ อ่าแล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบไหนไม่ใช่ว่าจะเจอทั้งสองรูปแบบหรือจะเจอคดีความนะครับบางคนโดนหลอกโดนหลอกให้เซ็นโดนหลอกแบบค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับก็คือหมายถึงว่าสุดท้ายเราก็ต้องไปใช้หนี้แทนเขาประมาณนี้ครับต้องระวังนะเรื่องสัญญา ประมาณนี้ครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ